ช่วงชีวิตนี้ไม่มีทางตันกับคุณตัน ภาสกรนทีที่จะมาชี้ทางออกให้คุณผู้ชมทางบ้านจากประสบการณ์ตรงของตัวเอง คำถามในวันนี้ ระหว่างทำงานช้าแต่รอบคอบกับทำงานเร็วแต่มีโอกาสพลาดเยอะ คุณตันเลือกแบบไหนครับ
แน่นอนครับสำหรับผมเนี่ยบุคลิกแบบนี้ต้องเลือกเร็วอยู่เลยฮะเร็วทุกอย่างครับถามว่าเร็วมีประโยชน์อะไรแน่นอนก็คือเร็วก็อาจจะมีความผิดพลาดแต่จริงๆแล้วความผิดพลาดมันแก้ไขได้ เอาว่าผมจะเล่าประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตให้ฟังเมื่อประมาณ10 กว่าปีก่อนครั้งหนึ่งผมเคยไปติดต่อที่เซ็นทรัลลาดพร้าวผ่านผู้บริหารระดับสูงชื่อพี่แป๊ะสุวิมลนะครับตอนนั้นมีห้องหัวมุมตรงข้าง KFC จะมีร้าน NW รูปเบียร์ห้องนี้จริงๆแล้ว มีบริษัทตกลงไปแล้วแต่ว่าเขาบอกทางเซ็นทรัลลาดพร้าวต้องใช้เวลา การเขียนแบบออกแบบตกแต่งใช้เวลา6 เดือนซึ่งคุณเข้าใจใช่ไหมห้างที่แบบคนเยอะมากนะมันจะมาปิด6 เดือนเป็นไปไม่ได้วันหนึ่งผมไป หาพี่แป๊ะสุวิมลเนี่ย บอกพี่แป๊ะว่าถ้าเกิดว่าเขาให้ผมนะครับ3 วันเขียนแบบ7 วันเริ่มทุบ ไม่เกิน1 เดือนเปิดสุดท้ายพี่แป๊ะก็ให้ผมนะครับพอพี่แป๊ะได้แบบปุ๊บผมเอาเตรียมช่างไว้ที่ทุบแล้วครับจบด้วย27 วันเปิดร้าน ถ้าผมจะทำธุรกิจหรือเปิดร้าน1ร้านเนี่ยเวลาเลือกทำเลเนี่ยผมก็จะไป1 วันเต็มที่2 วันเคยผมจะไปตั้งแต่6 โมงเช้า7 โมงเช้านะครับแล้วก็อยู่แถวนั้นอ่ะกินข้าวเที่ยงแถวนั้นนะฉี่แถวนั้นนะครับตอนเย็นก็กินข้าวตรงนั้นจนเที่ยงคืนตีหนึ่งเท่าที่ผมอยากจะรู้ว่าลูกค้าเป็นยังไงแล้วผมก็ถามคนแถวนั้นให้จบ แล้วก็ผมก็ไปออกแบบอีกสักวัน2 วันแล้วผมก็ติดต่อบริษัทตอกเสาเข็มไว้เรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็แอบไป test ทำแถวบ้านว่าสมมติ ทำเลเราอยู่ตรงนี้ข้างๆซ้ายขวาจริงๆไม่ต้อง test ก็ได้ครับถ้าคุณไปถามข้างบ้านเขาตอกเสาเข็มลึก16 เมตรห้องเราก็16 เมตรเหมือนกันแม้ผมจะใช้เวลาเพียง3 วัน 5 วัน ถ้าคุณให้ผมเซ็นสัญญาปุ๊บพรุ่งนี้ เสาเข็มก็จะมาอีก7 วันผู้รับเหมาจะเข้ามาแล้ว
ตอนที่คุณตันสร้างโรงงานก็เช่นกัน คุณตันก็ใช้วิธีถามโรงงานข้างๆว่า ตอกเสาเข็มลึกกี่เมตร และทำการทดสอบให้แน่ใจ หลังจากนั้นจึงสั่งเสาเข็มไว้ล่วงหน้าจำนวนหนึ่ง ทั้งที่เขียนแบบยังไม่เสร็จ
บางคนบอกไม่แบบไม่เสร็จแล้วคุณจะตอกเสาเข็มได้ไง ขอให้ผมรู้ความลึกอย่างเดียวสมมติความลึกเสาเข็มยาวเรา16 เมตรโรงงานเราใช้เสาเข็ม 5,000 ต้นแต่แบบไม่ออกมันก็อาจจะไม่รู้ว่า 5,000 หรือ 4,000 เราก็ไม่จำเป็นต้องสั่ง 5,000 และสั่ง 4,000 เราก็สั่ง 1,000 ต้น 1,000 ต้นได้ใช้แน่ๆงั้นพอเซ็นสัญญาปุ๊บพรุ่งนี้เสาเข็มมาแล้วผมก็สั่งรอบที่2เพราะเสาเข็มเราสั่งต้องใช้เวลาอีกประมาณ 20-30 วันค่อยเสร็จงั้นระหว่างที่เรา คุยกันต่อรองราคาพอเซ็นสัญญาเรามีเสาเข็มชุดแรกอยู่แล้วแม้เวลาสำหรับผมมีค่าที่สุด บทสรุปของเรื่องนี้คือหัวใจของความเร็วคือใช้เวลาให้เป็นครับ